สวัสดีครับเลขเด็ดหวยดังเข้าทุกวันกลับมาพบเพื่อนกันแล้วครับวันนี้วันที่ 28 สิงหาคมครับใกล้สิ้นเดือนกันแล้วนะครับวันนี้ฮานอย3รอบครับในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์วันนี้วันอาทิตย์นะครับก็รอติดตามหวยฮานอยกันได้เลยครับ3รอบวันนี้ฮานอยพิเศษฮานอยปกติฮานอย VIP ครับวันนี้จะมีเลขเด็ดตัวไหนที่นำมาฝากกันบ้างเดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันเลยครับเริ่มต้นกันที่เลขเด็ดเลขแรกกับเลขเด็ดเลขนี้เลยจับตาทะเบียนรถประวิตรครับนั่งแท่นรักษาการนายกเลขป้ายทะเบียนนะครับจัดไป7กไก่รอเรือ9302ครับนี่คือเลขรถป้ายทะเบียนนะครับนั่งแท่นรักษาการนายกใครสนใจอยากเอาไปตีเลขในงวดวันที่1กันยายนนี้กับรัฐบาลไทยจัดไปครับ ไปกันต่อที่ฮานอยพิเศษเน้น3รอง5 32 34 31 38 25 45 15 85ต่อกันที่ฮานอยปกติเน้น7รอง9 70 71 73 75 09 19 39 59ต่อกันที่ฮานอย VIP เน้น0รอง6 01 04 05 07 16 46 56แล้วก็76ครับนี่คือเลขเด็ดหวยดังเข้าทุกวันที่นำมาฝากกันในวันนี้ครับวันอาทิตย์วันหยุดสุดสัปดาห์วันนี้รอลุ้นหวยฮานอยในช่วงเย็นกันได้เลยครับสำหรับวันนี้เลขเด็ดหวยดังเข้าทุกวันต้องขอตัวลาไปก่อนพบเจอกันได้ใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ